ทางคนที่จ้างน้องก็เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ ผมว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว นะฮะก็ อย่าไปอาฆาตมาตร้ายกับเด็กเลย นะฮะเด็กเขาก็ เขาก็เป็นคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว มากมายเขารู้ไม่เท่าทันใครในโลกนี้หรอก ไปขายทองให้ คุณตั๊กเขายังไม่รู้เลยว่าต้องไปขายทอง ก็แม่ฝ้ายอะไรแม่แม่ฝันอะไรเนี่ย ซอฝันอะไรพาไปเขาก็รู้เขาก็ไปถึงเขาถึงจะรู้ว่าต้องไปขายทอง ก็ไปถามเขาดิฮะ ทีนี้ผมก็ให้โจทย์น้องเขาไปว่า gift voucher ของทาง กังนัมอะไรเนี้ยที่เขาจะให้หนึ่งล้านเนี่ยหนูจะเอาหรือไม่เอาหนูก็ไปคิดเอาเอง เดี๋ยวน้องจะมาตอบให้วันที่ยี่สิบเจ็ด ถ้าไม่เอาก็ขออนุญาตให้น้องคืนก็คือคืนสิทธิ์ไม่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 ไปใช้บริการละกันมันก็คงเป็นไปได้ยากหรอกเพราะน้องเขาก็เสียความรู้สึก นะฮะ ก็อันนี้ให้น้องตัดสินใจเองแล้วเดี๋ยวน้องมาบอกเองแต่น้องบอกผมแล้วล่ะว่าไม่ไม่ไม่เอาขอคืนแต่ผมบอกว่าไม่ได้ผมไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เอาคุณต้องมาพูดเอง นะคุณต้องมาพูดเอง นะครับแล้วก็ส่วน สร้างบ้าน ที่ต่างจังหวัด โดยตั๊ก กรกนกอะไรนั่นน่ะผมก็ถามเขาว่าจะเอาหรือไม่เอา น้องบอกว่าไม่เอา น้องไม่อยาก ได้เงินจากวิธีแบบนี้แล้ว แล้วน้องก็รู้สึกว่าน้องสงสารทุกคนที่ต้องไป คืนทองมันเศร้าใจ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับแต่ผมก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดน้องต้องมาพูดด้วยตัวเองเพราะอันนี้เป็นเรื่อง เกิดขึ้นกับตัวน้องกับตัวบุคคลที่เขาให้ ไม่เกี่ยวกับผม ถ้าน้องจะเอา เราก็จะจับ คุณตั๊กเรียกคุณตั๊กมาเซ็นสัญญา เพราะบริษัทเราทำงานเราชอบเซ็นสัญญาให้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่เอาก็เป่าประกาศไปเลยว่าฉันไม่เอาจบ เพราะถ้าเอาเดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายเป็นคอนเทนต์อีกเป็นคนดีทำบุญอีกอันนู่นนี่นั่น และอย่างหนึ่งเงินที่ ทุกคนเกิดจากเงินที่ได้มาเพราะความทุกข์ของทุกคนน่ะผมก็ไม่แนะนำให้เอา นะ เงินที่ได้มาจากความทุกข์ทรมานของคนอื่นเศร้าโศกเสียใจเห็นมายืนรอกันตากแดดตั้งแต่เช้าจดเย็นต้องมาโยนต้องมาเหวี่ยงของทิ้งอเนจอนาถลำบากบางคนบอกว่าที่บ้านไม่มีอะไรจะกิน นู่นนี่นั่น อย่าไปเอาเลย สำหรับผมนะแต่ให้น้องตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือเรื่องของทอง นะฮะส่วนเรื่องของ ทาง ไลฟ์กับกังนำอ่ะ อยากให้ทางกังนำคุยกับทางคุณอูผู้แทนเท่านั้น ผู้แทนเท่านั้น อ่ะเขาเขาขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนี่น้ำพริกปลาสลิด นะฮะด่วนเลยนะครับ ด่วนเลย ทุกคนผมขออนุญาตถือ product แป๊บหนึ่ง นี่นี่ มีออยงออยเรียบร้อยนะครับส่งฟรีนะครับ I love TikTok I love TikTok เร็วๆฮะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok อ่ะ ช่วยกันกดนิดนึงนะครับอันนี้อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทโทษที มองผิดตัวเลขเบลอช่วยกันกดแล้วชำระเลยนะครับขออนุญาตเบรกสองนาที เมื่อกี้เขาเตือน เพราะเดี๋ยวนี้ TikTok เขาชอบเตือนแปลกๆ I love TikTok นะครับ ช่วยกันกดแล้วชำระหรือปลายทางก็ได้นะครับเมื่อวานนี้ตะกร้าหายไปเลย I love TikTok ถ้าเกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งผมต้องดีดทิ้งเลยทันทีนะฮะอย่าตกใจ I love TikTok นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะ ก็ต้อง contact เอา I love TikTok I love TikTok มีอย.นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเป็นราคาพิเศษครับทุกคน เป็นราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับในวันนี้ น้ำหอมนะครับสักครู่ฮะสักครู่เดี๋ยวหาให้ใจเย็นๆนะฮะ เอากันแดดไหมฮะกันแดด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 ไหม ขออนุญาตกลับมาขายของแป๊บนึงนะฮะ อากันแดดสองหลอดสองร้อยยี่สิบบาท เป็นไอ้นี่นะเป็นกันแดดที่ เป็นกันแดดที่เป็นเซรั่มนะ เป็นเซรั่มกันแดดใส่ บี สาม จากสวิสด้วย ใช้ดีจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ครีมไม่อุดตัน ตุนได้เลยครับหนึ่งกล่องใช้ได้ประมาณเกือบสามเดือน พรุ่งนี้รายการโหนกระแสจะเชิญน้องแต่ผมกำลังเคลียร์คิวให้เดี๋ยวลงแล้วผมจะไปเคลียร์คิวให้นะครับว่าได้ไหมเพราะน้องจะติดเรียนหรือเปล่าแต่ถ้าติดเรียนยังไงเราเอาเรื่องเรียนสำคัญกว่า นะครับทุกคนเร็วไปกดกันแดดกันคนละชุดนะครับชำระเงินให้ผมด้วยหรือปลายทางให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณจริงๆฮะขออนุญาตเบรกการคุยเรื่องอื่นสักครู่ เพื่อ save ตะกร้าก่อนนะครับ ออกโหนกระแสพรุ่งนี้ครับก็เชิญมาเมื่อกี้นี้หนุ่มกรรชัยเป็นคนโทรมาเข้ามาที่มือถือผม ผมหวังว่าทางกังนำทางคุณเฟิร์นและคุณบ๊วยคงเข้าใจนะเพราะว่าหนึ่งคือกล่าวอ้างว่าคุยกับผมแล้วในในขณะที่ไม่ได้คุย อันนี้ผมเดือดร้อนแล้วผมก็ไม่อยากให้ทำอย่างนี้กับเด็ก อย่างที่สองเวลาจ่ายเงินถ้าจะเซ็นสัญญาก็เซ็นเลย อย่ามาเซ็นแบบอย่างเงี้ย ดึกดึกดื่นดื่นแล้วมันดูแปลกๆอย่างที่สามจะยังไงก็เอาให้ชัดเจน นะฮะต้องมีข้อความมาชัดเจนกับน้อง นะครับ อ่ะเร็วๆส่งฟรีนะครับวันนี้ ส่งฟรีนะครับทุกคนช่วยกันนิดนึงนะครับปลายทางก็ได้ I love TikTok I love TikTok นะครับ อย่างสุดท้ายผมสงสัยว่าสัญญาทำไมเริ่มต้นวันที่สิบหกกันยาทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักกัน นะครับอย่างต่อไป ยังได้สิทธิ์ในการใช้น้องอยู่ นะครับยังได้สิทธิ์ในการใช้น้องอยู่ ถ้าอยากจะใช้ก็ขอปรับให้เป็นราคาปกติที่เราขายอยู่ณปัจจุบัน ที่เราขายให้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ใช้ราคาดั้งเดิม นะฮะ แล้วขอสงวนสิทธิ์ไม่ติดต่อน้องโดยตรง นะฮะให้ติดต่อตามคอนแทค ทุกคน ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ขออนุญาตติดต่อ แผนกนะครับ ทุกคนกันแดดคนละชุดแล้ว คนละชุดคนละชุดคนละชุดเอาอย่างนี้น้ำพริกน้ำพริกนี้น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกนะครับน้ำพริกปลาแดงตาแดงปลาทูเปียก นะครับคนละสองกระป๋องส่งฟรีครับไปอร่อยมากแปดสิบแปดบาท ทุกคนมีน้อยมากมีอยู่สามร้อยกระปุกเอาให้หมดเลยครับเอาให้ขึ้นโซเอาให้ผมหน่อยได้ปะ ก็เลยทำให้ผมต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือผมจะต้องเซ็นสัญญากับน้อง หรือผมจะต้องเซ็นสัญญากับน้องมันจะได้ สิ้นสุด มันจะได้ไม่ต้องมาระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดผมเซ็นสัญญาเนี่ยในข้อสัญญามันจะบอกว่าไม่ว่าการกระทำใดๆหลังจากนี้ไม่ว่ากระทำกับใครมันจะถือเป็นโมฆะไปหมด เพราะว่ามันเป็นการเซ็นซ้อนสัญญา แต่โชคดีที่อันนี้หนังสือสัญญามันเป็นวันที่สิบหกไง เออมันเป็นวันที่สิบหก เพราะถ้าไม่จดปลายปากกาซะหน่อยมันก็จะกลายเป็นปัญหาแบบนี้ล่ำไป ผมก็ หวังว่าคงจะไม่โกรธกันนะอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากให้ไปตามระบบมากกว่า อ่ะทุกคนไปเอาน้ำพริกกันก่อน อยากให้ไปตามระบบ ไปตามระบบมีอายุหกเดือนนะมีอย.ด้วย ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องขออนุญาตคุยกันนิดหน่อยคุยกันนิดหน่อยว่าจะเป็นยังไงดี คุยกันนิดหน่อยว่าจะเป็นยังไงดีนะครับ ถ้าไม่เซ็นแล้วกลับกลายเป็นปัญหาแบบนี้มีคนเอาอะไรไปให้เซ็นดึกดึกดื่นดื่น แล้วไม่ชัดเจนแล้วงง ทำงานยี่สิบจ่ายยี่สิบเอ็ด เซ็นหลังเที่ยงคืนวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบห้าใช่ไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ เซ็นสัญญายี่สิบห้า สัญญา ระบุเริ่มต้นสิบหกกันยา ทักกันครั้งแรกวันที่สิบแปดไปทำงานวันที่ยี่สิบ ให้เงินยี่สิบเอ็ด เซ็นสัญญาวันที่ยี่สิบห้าหลังเที่ยงคืนถือว่ายี่สิบห้า ตอนติตอนเกือบตีหนึ่ง มันก็ดูแปลกๆ มันก็ดูแปลกๆถ้าเป็นผมผมก็ต้องแปลกๆถ้าน้องเข้าใจไม่ต้องเอาชื่อผมไปอ้างหรอกน้องก็คงเซ็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วล่ะ จัดการไปก็จบไปแล้ว นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครต้องลำบากใจใคร แล้วก็ตัวผมเองก็ สองร้อยห้าสิบเก้ากระปุกเดียวนะครับทุกคนไปชำระให้หน่อยเร็ว มันจะได้ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณคุณฝ้าย คุณฝ้ายที่จองเอาไว้ สามสี่ ครั้งติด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 กันตอนนี้คุณฝ้ายโอเคละ ย้ายไปเดือนตุลาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ เพื่อไม่ให้น้องช้ำและน้องจะได้ไปเรียน วีคเอนก็จะได้ มาไลฟ์ช่วงปกติก็ไม่ต้องไลฟ์ ทุกคนอุดหนุนหน่อยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอน้ำพริกคนละกระปุกนะไปทำบุญก็ได้ ส่วนเจนนี่เนี่ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะขอเขาขยับนิดนึง หมายถึงว่ามันมีวันติดกันสองวันก็ขอเป็นวันนี้เราเว้นสักห้าวัน เพื่อให้น้องไม่ช้ำแล้วตัวตัวเจนนี่เองก็อาจจะขายดี มากขึ้น นะขายดีมากขึ้น นะครับ ก็ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ติดต่อมานะฮะเดี๋ยวผมดูให้ถ้ามาได้ผมก็จะทำงานให้เต็มความสามารถ นะครับเรื่องมีแค่นี้เองเรื่องมีแค่นี้เองอย่าโกรธอย่าว่ากันนะ เอออย่าโกรธอย่าว่ากัน ห้ามโกรธห้ามว่ากันต่างคนต่างมีมุมของตัวเองต่างคนต่างมีเหตุและผลต่างคนต่างมีหลักฐานแล้วก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่ไป ไปแสดงอะไรที่มันดูแบบเอออย่าไปขู่เด็กอะ แค่นั้นแหละ ถ้าขู่เด็กอะ เดี๋ยวมันก็จะเหมือนร้านทองอะนะไปขู่เขาไปขู่พี่หนุ่มไปขู่ ไปขู่สตางค์ขู่คนนู้นขู่คนนี้จะฟ้องอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็จะถูกขุดออกมาแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวสุดท้ายสินค้าก็จะขายไม่ออก ก็เลิกขู่ถ้าขู่แล้วก็เลิกขู่นะครับถ้าขู่แล้วก็เลิกขู่นะ เลิกขู่เพราะว่าตามหลักฐานหลักการมันก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้วจะไปบังคับให้เซ็นยามวิกาลแล้วก็มีคนดูแลแล้วก็ไม่ให้คนดูแลดูก่อนผมไม่ได้อ่านก่อนผู้ช่วยผมก็ไม่ได้อ่านก่อนมันเป็นไปได้ยังไงจะให้เด็กไปไปยัดเยียดเซ็นกันเองแล้วไปกล่าวอ้างชื่อผมว่าคุยกับผมแล้วให้เซ็นอ่ะเออมันอันนี้มันไม่ได้จริงๆอันนี้มันไม่ได้มันผิดเอออันนี้ผิด อันนี้ผิดต้องพูดเลยว่าผิด อันนี้ผิด อันนี้ผิด อ้างสิทธิ์คนอื่นโดยมิ